สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ
นี่คือเกมโชว์ที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดในประเทศไทยเพราะนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวดรไมเออร์ ผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับชนะมาแล้วสี่ครั้งด้วยกันตอนนี้สะสมเงินไปแล้ว ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทวันนี้เขาจะสามารถเอาชนะในการดวลครั้งที่ห้าได้หรือไม่เอาใจช่วยคุณไอซ์อภิสดาครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ โอ้โห
เอาล่ะการดวลครั้งที่ห้าตอนนี้สถานการณ์ของคุณไอซ์คือไม่มีตัวช่วยแล้วด้วย
เสียใจมากเลย
นั่นน่ะสิพลาดไปแบบเหมือนง่าย
ใช่ มันเป็นคำง่ายมากแต่คือ ด้วยการที่เจอหมวดเนี้ยเป็นครั้งแรกค่ะ
อ่า
มันก็เลยงงคราวที่แล้วไง
อ่าวิธีคิดเนี่ยจะเรียงไม่ถูก
วิธีวิธีคิดยังงงว่าเขาเล่นยังไงนะแล้วเรียงยังไงสติยังไม่มา
อ๋อ เอาล่ะแล้วตอนนี้มาแล้วนะ
แต่ตอนนี้
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เอาล่ะตอนนี้ถึงแม้จะไม่มีตัวช่วยแต่บอกไว้ก่อนเลยถ้าสามารถเอาชนะคุณหยวนได้พี่มีทางเลือกให้ถ้าจะเล่นต่อมีตัวช่วยให้เพิ่มอีกครั้งหนึ่งจะได้มีโอกาสเข้าใกล้เงินล้านมากขึ้นเอาล่ะแต่จะทำได้หรือไม่อยู่ที่คุณหยวนแล้วพร้อมนะครับ
โอเคค่ะ ค่ะ
ถ้าพร้อมเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับคุณไอซ์อภิสดา
พร้อม
ยังอยู่ในก้าวที่ห้าสู่เงินล้านของคุณไอซ์อภิสดานะครับจะผ่านครึ่งทางไปได้หรือไม่อยู่ที่คุณหยวนกวินรัตน์แล้วนะครับสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทมาดวลกันต่อเลยคำถามต่อไปอยู่ที่คุณหยวนครับ ตั้งสติให้ดี ยี่สิบ วินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
อะไรครับไม้ ย่ามบาทคว่ำบาทครับผม
ถูกต้องครับ นี่โอ้โหวิธีคิดดูอย่างรวดเร็ว
ไล่ไล่ครับผม อันนี้เริ่มยากขึ้นนะฮะผมรู้สึกอันนี้เริ่มยากขึ้นต้องต้องพิจารณาหลายหลายชั้นนิดนึง
ครับ เอาล่ะ นี่เขาเหมือนบอกทริคคุณไอซ์นะว่ายากขึ้นต้องหลายชั้นนิดหนึ่งดูซิจะตอบได้หรือไม่สำหรับคุณไอซ์ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
ครับครับครับ
บัวขาวค่ะ
ถูกต้องครับบัวขาว
คือไม่อยากจะพูดเลยเมื่อกี้ว่าคว่ำบาตรเนี่ยเปิดมาก็ตอบได้เลยแต่กลัวคำต่อไปเราตอบไม่ได้ก็เลยเงียบไว้ก่อน
อ๋อ
แต่อันนี้เปิดมาก็ตอบได้เลยเหมือนกัน
ตอบได้เลยตอบได้เลย
อ่าอันนี้ยังง่ายกว่าคว่ำบาตรเมื่อกี้
บัวขาวนั่นเอง
ครับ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 
เอาล่ะกลับไปที่คุณหยวนครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
A มี P B R B อะไรอะ A E อะไรอะ มี C ซีรีส์
ถูกต้องครับซีรีส์ครับ
มันยากมากอ่ะพี่คือแบบ
นี่ยากเลยอันนี้ยากจริงครับ
มีภาพผม A
เมื่อกี้ยังงงเลย
A
คุณ
อ่ะว่ามัน
B แล้ว
B
C แล้วอะไรเกี่ยวด้วยกันเนี่ย
อ่า
มันลีไง
เออ
อ่า
เออตายละ
ซีรีส์
พี่เอกลมพี่บีกลมแต่พี่ซีลี่
ก้มซีรี
โอ๊ยอันนี้
อ่า
ยากมากเลย
ซีรี
ซีรีส์ครับนี่ยากจริง
อ่ะตายละคำต่อไปตายแล้ว
เอาล่ะ
อันนี้ยากจริงครับ
ใจเย็นๆครับไอซ์ตั้งสติให้ดี
โหดอันนี้โหด
คำต่อไปจะยากหรือเปล่า
นี่โหดนี่โหดเกือบเกือบเกือบแล้วกันเมื่อกี้
ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
กบ อะไรอะลากเหรอขิง
ยังไม่ถูกครับนึกอะไรได้พูดออกไปเรื่อยๆครับ
ขบ ขบ ขบเขินขบ
ไม่ใช่ครับ
อะไรอะดอกดอกบิน
ไม่ใช่ครับดูดีๆครับ
ลากเหรอ
ไล่ไปเรื่อยๆเร็วครับ
ขบ เอ้ยไม่ได้อะขบบินลากบินอะไรก็ไม่รู้อะ
จำได้
อันนี้อะไรอะ
คัมภีร์คัมภีร์
ไม่ใช่
เดี๋ยวคุณหยวนตอบสิครับ
อันนี้อะไรอะ เออพี่หยวนตอบดี
ไบเบิลครับไบเบิล
ถูกต้องครับไบเบิลฮะ
ทำไมใบอะ
มีไบเบิลไงถูกต้องโหเยี่ยมมากเลย
อ๋อ
ไบเบิลครับไบเบิล
อีลากกับดอกไม้เนี่ยไม่ต้องไปดูมันเลย
ไบเบิล
เออมันมีความแตกต่างอยู่ที่ใบไง
ใบมันเบิ้ลนะฮะใบมันสองใบไง
อ่า
อ๋อเข้าใจแล้ว
ถูกไหมรากมีหนึ่งดอกมีหนึ่งแต่ใบอ่ะมันมีสองก็คือเบิ้ลนั่นเอง
ไบเบิล ใบไบเบิล
ใช่
เออ
อ่ะงั้นเอาใหม่เล่นใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ถือว่าเมื่อกี้ไม่เกิดขึ้น
เอาใหม่เอาใหม่ ได้ไหมฮะ
ถือว่าเมื่อกี้ไม่เกิดขึ้น
ไม่ได้โละไปโละ
ไม่ได้แล้วสิ
ฮะ
มันจะยกเลิกอย่างนั้นง่ายๆไม่ได้
พี่แอนทำไมไม่ได้
ไอ้เราก็พูดไปเรื่อย
มันไม่ได้สิเออมันเป็นกติกาเดี๋ยว
พี่เอก็เอาจริงนะวะ
หนูพูดเล่น
ไม่ไม่ยุติธรรมกับหยวน
ครับผมครับ
หนูพูดเล่น
และในที่สุดผู้ชนะในการดวลครั้งที่ห้าได้แก่คุณหยวนกวินรัตน์
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะสุดยอดนะ
สรุปแล้วแก้แค้นไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จอ่ะ
มันยากจริงครับมันยากจริง
เออเมื่อกี้ยาก
เออ
ยากยาก
อ่ะ
โอ้โหอ่ะมาดูกันชนะคุณไอซ์จะได้ค่าหัวกลับไปเท่าไหร่ครับ
ยากครับ พี่เอครับเดี๋ยวก่อนนะครับร้อยหนึ่งไม่ได้นะครับร้อยสองร้อยไม่เอานะครับ
หนึ่งร้อยจนถึง สี่หมื่นบาท
เหลือร้อย ร้อยหนึ่งไม่เอานะครับพี่
หยวนได้เงินกลับไป สองหมื่น บาทครับ
โอเค happy ดีใจมากเดี๋ยวตกไม่กลัวกลัวเดี๋ยวไปร้อยหนึ่งแง่
โอ้โห สองหมื่น
ครับผม
นะฮะโอ้โหชนะแบบที่เขามีตัวช่วยหนึ่งครั้งด้วย
ครับผม
นะครับเรียกว่ามีอะไรอยากจะบอกคุณไอซ์หน่อยไหม
ไม่น้องไอซ์เก่งอยู่แล้วครับแล้วก็คือก็ดีครับดีใจที่มาเจอน้องด้วยครับผมก็
จริง
ไว้คราวหน้ามาอีกนะครับผมผมก็จะขวางแบบนี้อีกเหมือนกันครับผมนี่
คุณไอซ์มีอะไรอยากจะบอกคุณหยวนหน่อยไหม
โอ้โหวันนี้แก้แค้นไม่สำเร็จนะคะแต่จะบอกว่าเออมันเกมมันสนุกมากอ่ะคือคนที่ไม่มายืนอยู่ตรงเนี้ยไม่มีทางรู้เลยว่ามันมีความตื่นเต้นมันมีความ
ครับ สนุกมากสนุกมาก
มันคิดไม่ทันแล้วก็อย่างเกมเมื่อกี้พูดได้เลยว่าเออเป็นการแพ้แบบสมศักดิ์ศรีเพราะว่าเราอะตอบไม่ได้จริงๆเราไม่ได้รู้สึกแบบ
อืมเยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยมันง่ายเกินไปแล้วเราพลาดแต่รู้สึกว่าเราสู้อย่างแบบเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยวันนี้แพ้ให้พี่หยวนแต่เสียใจยังไม่ได้เจออีกตั้งแบบว่าหลายคนนะอยากเจอทุกคน
เอาล่ะ หลายคนนะเนาะ
อยากเจอทุกคนเลยเอาล่ะงั้นคราวหน้าต้องมาใหม่
ค่ะ
มาใหม่มาใหม่
โอเคค่ะ
เอาล่ะไหนๆตอนนี้คุณไอซ์ต้องทำใจสักเล็กน้อยเดี๋ยวให้เวลาทำใจก่อนแล้วเดี๋ยวมาตกช่วงหน้าหลังเบรกโฆษณาครับ
อืม
คนจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
โอ้ย
สุดท้ายอย่า
มา แหบเหมือนกัน แหบเหมือนกันสายกรี๊ดเลยที่สายกรี๊ดเสียวแทน
เสียงไปแล้วนะ
สนับสนุนโดยข้าวโพดอบกรอบทวิสโก โตโยต้าวีออส เอสโคลา สนับสนุนโดย ยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกล สบู่สารสกัดดอกทับทิมจากจอร์นสัน อาหารเช้าซีเรียล whole grain เนสเล่โกโก้ครันช์ชุดนักเรียนน้อมจิต
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับถึงเวลาแล้วต้องมาส่งคนแพ้ คุณไอซ์อภิสดา นางร้ายสุดเซ็กซี่ของเรานี่ร้องไห้เลยคุณหยวนคุณทำอะไรน้องเขา
คือไม่ทำอะไรเลยนะครับน้องเขาจะทำผมตลอดเลย <laughs> น้องเขานี่ทั้งข่มขู่มาตลอดเวลาสุดท้ายนี่น้องเขาเขาพลาดเองไงครับ
อ่า
อ่า ส่งคนอื่นตกหลุมลงไปแบบเยอะแล้ว
เยอะมากเยอะมาก
ถึงเวลาต้องส่งตัวเองแล้วรู้สึกกลัวบ้างไหม
กลัวสิ
เออ
เออกรี๊ดซ้อมไว้ก่อน
นี่ซ้อมนี่ซ้อมนี่ซ้อมเหรอ
ซ้อมซ้อมซ้อมนี่ซ้อมนี่ซ้อม
เออ
โอ้สุดยอดเลย
อันนี้ของคุณหยวนตอนตกไปก็ร้องอย่างนี้เหมือนกัน
คุณหยวนคุณหยวนกรี๊ดสิ คุณจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บกรี๊ดสิ
นี่นี่เขาไม่ได้กรีดแล้วรู้สึกแบบออกไปทางโหยหวนนะ
อันนี้ใช่ใช่ไหมเนี่ย
คนจุ๊บจิ๊บกรี๊ดสิ
ไม่ใช่หรอกตัว
โอ้ย
มาต่ำมาต่ำ
สุดท้าย อย่า
เราแผ่เหมือนกัน
เออ
เราเสียวเหมือนกันสายกรี๊ดเลยที่สายกรี๊ดเสียวแทนเสียว
เสียงไปแล้วนะ
เอาล่ะมาลุ้นกับคุณไอซ์กันดีกว่าเอาล่ะดูซิว่า
แทนเสียวแทน โอ้ยตายแล้ว
ร้ายกับในจอ กับร้ายกับบนเวทีนี้จะเป็นอย่างไรอ่าถึงเวลาส่งคุณไอซ์แล้วเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ
พี่หยวน ทำไมพี่หยวนทำกับไอแบบนี้ คือจริงๆที่เลือกพี่หยวนเนี่ยเพราะรู้ว่าอยากเอาคนที่เออเล่นด้วยแล้วมันสนุกแล้วมันแบบคือเอามาสู้ให้ตัวเองตายซะงั้นอะไรเงี้ยแต่คือไม่แต่เราก็รู้สึกสนุกแล้วก็สมศักดิ์ศรีนะวันนี้นะคะที่เล่นถ้ามีโอกาสอีกนะคะจะมาอย่างแน่นอนรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยคว่ำไปได้สี่คนพลาดคนที่ห้าแต่คราวหน้าค่ะสิบคนทำได้แน่นอนค่ะ
เอาล่ะตอนนี้นะครับเราไปดูนะครับว่าคนที่เหลืออยู่มีเงินค่าหัวกันอยู่คนละเท่าไหร่ครับ และตอนนี้นะครับนักสู้ที่เหลือบนเวที หก ท่านพวกคุณทั้งหมดนะครับเข้าสู่รอบพิเศษที่เรียกว่ารอบ Quick Round
กติการอบ Quick Round นักสู้ที่เหลือมีสิทธิ์สะสมเงินรางวัลเพิ่มเติมจากการตอบคำถามในรอบพิเศษนี้ โดยมีเวลาในการตอบข้อละ สิบ วินาที เมื่อนักสู้คนใดตอบคำถามได้ถูกต้อง เงินสะสมจะเพิ่มขึ้นข้อละ สองพัน บาท หากนักสู้คนใดตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที ลงในหลุมประตูกล ซึ่งนักสู้คนสุดท้ายที่เหลืออยู่ จะกลับบ้านพร้อมเงินรางวัลที่สะสมไว้ทั้งหมด
Quick Round รอบแรกคนแรกที่คุณหยวนนะครับตอนนี้มี สองหมื่นอยู่ในกระเป๋าแล้วนะครับอยากได้เพิ่มอีกก็ตอบถูกไปเรื่อยๆยืนให้ได้เป็นคนสุดท้ายก็จะได้เพิ่มกลับบ้านไปอีกนะครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เอาล่ะตั้งสติให้ดีครับคุณหยวนสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
ถนนครับ
หนทางที่ทำขึ้นถูกต้องครับถนนครับ ตอบอย่างรวดเร็วเลย
เร็วหน่อยครับเร็ว
สิบวินาทีมันเร็วนะฮะตอบถูกก่อนเลยถนน
ใช่ครับต้องรีบตอบครับ
สองพัน บาทสะสมไปแล้วมาถึงคนต่อไปนักสู้ประจำรายการคุณจุ๊บจิ๊บสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สิ่งปลูกสร้างที่ทำสำหรับข้ามแม่น้ำลำคลอง
สะพาน
ถูกต้องครับ
โอ้ใจเย็นมากเนี่ย
สี่พัน บาทสะสมไปแล้วมีถนนมีสะพานคนต่อไปนักสู้ประจำรายการเช่นกันคุณฟรอย
ครับ
คิดว่าวันนี้ตั้งเป้ายังไงฮะยืนเป็นคนสุดท้าย
สะสมเท่าไหร่กี่แสนดี
คือหลาย ๆ เทปที่ผ่านมาเนี่ยคือก็ให้เพื่อนอยู่นานแล้วนะครับครั้งนี้เนี่ยเราจะยืนเป็นคนสุดท้ายครับผม
ครับ
แล้วก็ค่อย
นี่
ๆ เขี่ยคุณเต๋าคุณเดีย คุณมิ้นไป
ครับ
สุดท้ายเราเหลือกันพี่น้องสองคนจุ๊บจิ๊บฟอย
ครับผมเฮ้ยแล้วหยวนหน้าหยวนหน้า
ที่สุดยอด
โยนตกไป
หยวนตกไปเหมือนกันยังไม่นับไม่นับ
ครับผมถูกต้อง
จิ๊บฟอยคอยพิทักษ์อยู่คนสุดท้ายนะเก็บชงเก็บฉากหมดเลยนะ
ไม่นับ ถูกต้อง เยี่ยม
โอ๊ย
โอ้โห
ช็อตช็อตเล่นหน้า
นี่ส่งอย่างนี้เหรอเนี่ยเล่นเป็นตับ
เล่นหน้า
ไม่ต้องห่วงครับพี่เอสบาย
เล่นเป็นตับ
สบาย
สบาย
มาลุ้นกันซิว่าฟรอยจะสบายดีหรือเปล่าสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เครื่องใช้ตีทำให้เกิดเสียงเป็นอนัตสัญญาณ
ระคัง
โอ้โห
ถูกต้องครับระฆังครับ
แหมนี่ดึงดึงยานด้วย แหม
มีจังหวะดึงไว้นิดหนึ่ง
ลีลาลีลา
ใช่
ระฆังนะครับถูกต้อง
ระฆัง
หกพัน บาทสะสมไปแล้วนะครับมาถึงคนต่อไปนักสู้จากทางบ้านคุณเต๋าเชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมเต๋าวิสุทธิ์เพ็ญวิเชียรครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีตอนนี้ก็ทำอาชีพเป็นผู้สื่อข่าวช่องเจ็ดสีเนี่ยฮะ
เป็นผู้สื่อข่าวช่องเจ็ดสี ทำสกู๊ปข่าวทำข่าวเรื่องอะไรครับ
ก็ปัจจุบันนี้ทำข่าวที่ฮอตฮอตฮิตฮิตออนไลน์ไม่ว่ากระแสสังคมฆ่าจี้ปล้นวิ่งราวอะไรที่คุณหยวนคุณจุ๊บจิ๊บไปมานี่ก็ทำหมดเลย
อ๋อ ใช่ใช่เจอที่ตลาดเฮ้
<laughs> อาจจะเจอกันนะอาจจะเจอกัน
ไม่ได้วิ่ง
ไหนๆเป็นนักข่าวของทางช่องเจ็ดสีแล้วเราเตรียมพาดหัวข่าวของเราหรือยังมารายการตกสิบหยิบล้าน
ครับ จริงๆแล้วรอพาดให้คุณไอซ์แต่พาดท่าเสียทีให้คุณหยวนไปก่อนทีนี้ก็มาพาดใหม่ให้ตัวเองนะครับก็
อ่า อ่า
นักข่าวเจ็ดสีบุญหล่นทับได้เงินแสนจากรายการ Still Standing Thailand ครับ
โอ้
ได้เงินแสนเลย
ดูดีจังอ่ะ
คมคม
ใช่ฮะ
เอาล่ะมาลุ้นกับคุณเต๋ากันนะครับจะสะสมเพิ่มได้เงินแสนอย่างที่พาดหัวข่าวไว้หรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ป่าช้าที่ฝังศพ
สุสานครับ
ถูกต้องครับสุสานครับ แปดพัน บาทสะสมไปแล้วมาถึงนักสู้จากทางบ้านอีกหนึ่งท่านคุณเดียเชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ เดียปวีณา อิ่มอุดมค่ะ ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ ขายรองเท้ามือสองค่ะ
ขายรองเท้ามือสอง
ใช่ค่ะ
วันนี้มั่นใจแค่ไหนครับรอบควิกราว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เอาล่ะมาลุ้นกับคุณเดียกันนะครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ช่องหรือทางที่ขุดลงไปใต้ดินหรือในภูเขาถูกต้องครับอุโมงค์ครับ
อุโมงค์ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทสะสมไปแล้วครับห้าท่านข้อละ สองพัน ห้า คนตอนนี้ หนึ่งหมื่น แล้วมาถึงคนสุดท้ายในรอบควิกราวของเราคุณมิ้นเชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นค่ะ ชื่อจริงชื่อสุพรรษาอุทุมภาค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งจบจากนิเทศศาสตร์ วิทยุโทรทัศน์ค่ะ มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับตอนนี้
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมาก
ผมว่าถามอยากถามว่าเหงาไหม
เหงามากเลยค่ะ
โลกฝั่งนู้นไม่มีคน
ยืนอยู่คนเดียวเลย
ฝั่งนี้เต็มเอียด
เอาละสิมาลุ้นกับคุณมิ้นกันเลยสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ส่วนของร่างกายอยู่ตรงกลางพื้นท้อง
สะดือ
ถูกต้องครับสะดือครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทสะสมไปแล้ว
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่นซัมซุงกาเล็กซี่เอ ลิโพมั่นใจคุณทำได้
เรารอบแรกผ่านไปนักสู้หกท่านตอบได้ทุกคนยืนอยู่ครบถ้วนเริ่มควิกราวรอบที่สองที่คุณหยวนครับ
ครับ
ตั้งสติให้ดี สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เครื่องมือช่างไม้ปลายเป็นเกลียวแหลมสำหรับเจาะชัย
สว่านครับผม
ถูกต้องครับสว่านนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแล้วครับตอนนี้มาถึงนักสู้ประจำรายการคุณจุ๊บจิ๊บ สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ไม่มีอะไรเลย
ว่างเปล่า
ถูกต้องครับ
โอ้ ปั๊บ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 
หนึ่งหมื่นหกพัน
ปั๊บปั๊บ
บาทแล้วครับตอนนี้เอาละยิ่งตอบถูกยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
เราจูนจูนจูน จูนจูน
โอ้โหตอนนี้เรียกเรียกสติกลับมาครับสำหรับคุณฟรอยจูนอยู่ เอาละถ้าพร้อมแล้วมาลุ้นกับคุณฟรอยกันเลยสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
ย้วยละ อ่า
เลียนแบบถ่ายแบบ
สำแดงสำเนา
ไม่ใช่ครับ เลียนแบบถ่ายแบบ
สำ เฮ้ยอะไรวะ
ตายแล้ว
สำแดง
ไม่ใช่ครับแล้วครับ
อะไรวะ
อยู่คนสุดท้าย
อ่ามีใครตอบได้ไหม
เดี๋ยวสุดท้าย
เลียนแบบก็คือจำลองไงครับ
จำลอง
จำลอง
น้อง
โอ้โห
ไปสำเนาไปทางนั้น
เมื่อกี้จูนอะไรเมื่อกี้จูนทำไม
สำเนา
จูจูไหมเพราะรู้สึกรู้สึกว่าคือแสงตรงนี้แรงมากเราเพลียสมองมากเราเลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่น่าจะพลาดไปได้คำว่าจำลองมันง่ายมาก
แต่
ตาลอยเลยเมื่อกี้
สิบวินาทีเมื่อสักครู่นี่คิดอะไรไม่ออกเลย
ไม่ออกเลย
คือแต่ก็ยังดีที่เราพูดไปเรื่อยๆมันก็
ใช่แต่พูดไปเรื่อยๆไม่ใกล้เลย
ก็เต็มที่แล้ว
พูดได้ไหม
โธ่พึบพึบพึบ
ได้ ได้
ไม่ได้เลย
มันไม่มี เราไปคิดถึงสำเนา
สำเนาอะ
เออ
จำลองไง
บอก
จำลองไง
จำลองครับ
เดี๋ยวผมจะอยู่คนสุดท้ายเลย
ไปทันไรนกกระจอกไม่ทันกินน้ำลงไม่ไงยืนนานไงเราอยากให้คนแบบพูดที่แบบว่ามาอยู่ตรงกลางเลือกเราตั้งแต่แรก
อืม
เพราะงั้นเรายืนนานเราแบบว่าเราไม่ไม่ได้ใช้สมองมานานเนี่ย
เออ โอ้
ไม่แต่
โห
เมื่อกี้ย้อนกลับไปจำได้ว่าคุณพูดว่าเดี๋ยวคุณจะยืนอยู่สองคนสุดท้ายกับคุณจุ๊บจิ๊บเลย
ไอ้นี่ไอ้นี่ แต่ค่อยๆเขี่ย
ใครพูดพี่เอ
เออ
คุณนั่นแหละ
ไม่มีผมไม่ได้พูด พูดตอนไหน
โอ้ยตะกี้ยังถามยังบอกว่าแล้วพี่แล้วพี่บอกไม่นับไม่นับด้วย
เออพี่ตกไปก่อน
ไม่พูดพูดตอนไหน หลายๆเทปที่ผ่านมาเนี่ยคือจะให้เพื่อนอยู่นานแล้วนะครับครั้งนี้เนี่ยเราจะยืมเป็นคนสุดท้ายเราจะยืมเป็นคนสุดท้ายครับผม
ครับ โอ้โห
เออ
เบอร์เปล่าเราอะ
อ่ะนวดก่อนเรานวดก่อนดีกว่า
จำลอง
เลียนแบบถ่ายแบบจำลอง
จำลอง
เอาล่ะ คุณฟรอย
บอย
ในเมื่อคุณตอบไม่ได้
ไปควิกราวตลอดเรา
เวทีนี้ก็ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้สำหรับคุณฟอยนักสู้ประจำรายการเรามีความพิเศษให้
จะไงฮะ
นะครับเดี๋ยวเราจะเอาเบาะออกทั้งหมด
เอาบอออกทั้งหมดแล้วเอาฟูกมาให้แทนที่มันหนากว่าเดิม
เราจะเอากระดาษ เอ สี่ มาวางสักสองแผ่น
นี่ดีนะเขาไม่เอาหนามมาวางให้ก็ดีแล้วลงมาได้ตำตูดด้วย
ทำไมอ่ะ ไม่เอา
พร้อมไหมครับ
จริงๆไม่อยากลงเลยคือเราเสียดายมากว่าเราอยู่ในรอบควิกราวมาในหลายสัปดาห์แล้ว
ทำไม
ครับ
แต่ทำไมเราทำให้ได้ไม่ดีเท่ากับเพื่อนของเรา
โอ้
เฮ้ยสุดยอดเลย
โห
เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดที่เราหรือว่ามันผิดที่เราโง่นะ
สรุปมันผิดที่
มันผิดที่เราแล้วก็เราโง่ด้วยครับผม คือผมต้องศึกษาเยอะๆแล้วเพราะว่าเราอยู่ควิกราวแล้วมันน่าอายครับพี่เอ
ครับ
ยืนอยู่นานๆแล้วมันน่าอายอ่ะ
โอ้กดดันตัวเองทำไมวะ
รู้สึกว่าเฮ้ยเทปต่อไปเราจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ
ครับ
พี่อย่าถือสาผม
ไม่เลยครับ
ไม่โหใครไปถือสาแก
ถือว่า ฟอยทำสุดความสามารถแล้ว
กลับบ้านไปแม่ด่าทำไมอยู่รอบสุดท้ายไม่ได้แล้วไม่ได้ตลอดเลยอ่ะ
เออ
แม่ชอบว่าไงเราก็เลยแบบว่าอยากจะทำให้ได้ดีอ่ะ
คราวหลังเอาแม่มาแข่งเอง
ได้ไหมได้ไหม
เอาแม่เป็นนักสู้ได้ไหมฮะ
ได้
พอแม่ตอบได้ทุกคำเลย
เออ
อยาก
แม่กรีดได้ปะล่ะกรีด
อยากให้แม่อยู่ตรงนี้มากเลย
เออ
คิดว่าถ้าคุณแม่มายืนตรงนี้เวลาตกไปคุณแม่จะกรี๊ดไหม
ไม่น่าจะกรีด
แล้วเราอ่ะ
เราก็อาจจะกรีดได้
เหรอแล้วเราซ้อมกรี๊ดหน่อยไหม
ซ้อมกรีดอีกแล้วเหรอฮะ
เออ
นี่ยืนจนเสียงแห้งหมดแล้วครับพี่เอ
ฮะ สักนิดหนึ่งไหม
ไหนบอกว่าให้ซ้อมไหนลองซ้อมกรี๊ดหน่อยครับ
มันลงไปทำไมอ่ะเขา
เออ
เออได้ลงไปได้ไงฮะ
ให้ซ้อม
ไม่พอซ้อมเสร็จเราเอาจริงเลยไง พอลงไปนี่
โอ้ยตายแล้ว
กลายเป็นกรี๊ดสองขยักเลย
เออ
คำที่เราพลาดไปเนี่ย มันเป็นคำที่มันไม่ได้ยากหรอกครับแต่ว่าเราเหมือนเรายืนนานไงแล้วเราแบบว่าเพลียแดดเพลียเพลียแสงไฟด้วยนะฮะแล้วก็มัวแต่ลุ้นคนอื่นพอมาถึงตัวเองปั๊บ เบอร์ตาลอยเลยฮะเลยเรียบร้อยเลยฮะตกหลุมไปเลยเพราะฉะนั้นรายการนี้ครับต้องเตรียมสมองมาให้ดีครับอย่าเผลอครับผมแล้วเจอกันต่อครับ
ตอนนี้เหลือนักสู้อยู่บนเวที ห้า ท่านนะครับ ยังอยู่ในรอบควิกราวใครจะได้เงินสะสมกลับบ้านไปเพียงคนเดียวต้องมาลุ้นกันต่อในวันต่อไปนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณลอรีเอเครื่องดื่มเปปทีน วาสลีน ยูโรเค้ก เอสโคลาอาหารเช้าซีเรียล whole grain เนสเล่โกโก้ครันช์แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมแบรนด์รังนกแท้ ยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลชุดนักเรียนน้อมจิต และน้ำยาปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ตน้ำเดียวครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากมาเป็นนักสู้ในรายการส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของตัวท่านมาที่บริษัท Sense Entertainment ตามที่อยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ